ปอน ลองดูนะ
ส้มตำถาดหลุมได้แล้วครับ
หน้าตาน่ากินเนาะแก
รอคิวตั้งนาน ไหนลองดูซิว่ามันจะสมคำล่ำลือจริงไหม
อืม อร่อยมาก สมคำร่ำลือ
อืม เนื้อไก่ย่างก็ฉ่ำสุดๆเลยอ่ะ เดี๋ยวฉันสั่งกลับบ้านดีกว่า แม่ค้าค่ะ เอาเซตส้มตำถาดหลุมกลับบ้านหนึ่งที่ค่ะ
ต้องขอโทษด้วยนะครับลูกค้า ตอนนี้ไก่ย่างของเราหมดแล้ว
อืม เสียดายจัง งั้นไว้วันหลังฉันมาอุดหนุนใหม่แล้วกัน
ต้องขอโทษด้วยนะครับ
ดีจังเลยอะวันนี้เราขายหมดไวอีกแล้ว
ลูกค้าเยอะทั้งวัน นุกวิ่งวุ่นเลยเนี่ย เหนื่อยไหม
ปอนน่าจะเหนื่อยกว่านุกอีก เหนื่อยไหม
ปอนไม่เหนื่อยหรอก แค่เห็นเงินจากน้ำพักน้ำแรงเราเนี่ยก็หายเหนื่อยแล้ว อันเนี้ยของนุก ส่วนอันเนี้ยของปอน แล้วก็กองเนี้ย เอาเก็บไว้ฉุกเฉินนะ
เออ วันนี้นุกไปหาฟ้านะ
โอเค
ร้านแกขายดีแบบเนี้ยก็มีเงินแต่งงานแล้วสิ อีกไม่นานฉันก็จะได้เป็นเพื่อนเจ้าสาวแล้วใช่ไหม
ก็ขายดีจริงๆนั่นแหละ แต่เรื่องงานแต่งอ่ะคงไม่ใช่เร็วๆนี้หรอก
เอ้า จะเปลี่ยนใจไม่จัดงานแล้วเหรอ
อยากจัดสิ แต่พวกฉันยังไม่เริ่มเก็บเงินกันเลยอ่ะ
อะไรนะ แกกับปอนเปิดร้านด้วยกันมาตั้งนาน ยังไม่มีเงินเก็บสักก้อนเลยเหรอ
เงินที่หาได้ พวกฉันก็หารกันคนละครึ่ง แล้วก็ต่างคนต่างใช้อ่ะ
แบบนี้ไม่ได้นะ ฉันเห็นคู่อื่นทำงานด้วยกัน ช่วยกันเก็บเงินแต่งงาน แต่ถ้าแกอยากจัดงานอะก็ต้องคุยกับปอนนะ
ต่อไปปอนจะเก็บเงินเอง หมายความว่ายังไงอ่ะ ปอนไม่ไว้ใจนุกเหรอ
ไม่ใช่แบบนั้นนะ ถ้าเราไม่เก็บเงินร่วมกันอ่ะ เมื่อไหร่จะได้แต่งงานนะนุก
ถ้างั้นก็ให้นุกเก็บสิ ทำไมปอนต้องเป็นคนเก็บเองด้วยล่ะ
ก็ปอนเป็นผู้ชาย ไม่ได้ใช้เงินฟุ่มเฟือย ให้ปอนเก็บนั่นแหละดีแล้ว
ปอนหาว่านุกใช้เงินฟุ่มเฟือยเหรอ
ปอนไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นเลยนะ
ถ้าตกลงกันไม่ได้ ก็ต่างคนต่างเก็บเหมือนเดิมนั่นแหละ ไม่ต้องจัดมันแล้วงานตรงงานแต่งอ่ะ
เอานุก เอาฟ้า
สวัสดี เอาเซตส้มตำถาดหลุมนะ เอาส้มตำปลาร้า
ได้เลย งั้นฟ้านั่งรอก่อนนะ เดี๋ยวปอนยกไปเสิร์ฟให้ นุกไปนั่งคุยกับเพื่อนก่อนก็ได้ เดี๋ยวปอนเอาไปเสิร์ฟเอง
นี่มันหน้าที่ของนุก จะให้นุกไปนั่งเฉยๆทำไม เดี๋ยวปอนก็หาว่านุกอู้ ไม่มีความรับผิดชอบหรอก
ไปกันใหญ่แล้ว ปอนเห็นนุกเหนื่อยมาทั้งวันก็อยากให้พักบ้าง
ไม่ต้องหรอก ต่างคนต่างทำงาน ต่างคนต่างเก็บเงินก็ดีแล้วไง
นุก นี่ยังไม่หายงอนปอนอีกเหรอ
พวกแกโกรธอะไรกันอะ
ก็เรื่องที่คุยกันเมื่อวานไง ฉันลองคุยแล้ว แต่ปอนไม่ยอม
อะไรนะ ปอนไม่ยอมเก็บเงินด้วยกันกับแกเหรอ
เปล่า ปอนบอกว่าปอนจะเก็บ แต่จะเก็บเงินเอง เพราะเขาไม่ไว้ใจฉัน
ไม่ไว้ใจแก ทำไมปอนถึงคิดแบบนั้นน่ะ
ฉันว่าปอนคงไม่ได้รักฉันจริงๆหรอก เพราะถ้าเป็นแบบนั้นเขาคงให้ฉันเก็บเงินไปแล้ว
นี่แกคิดว่าแฟนไม่รัก เพราะเขาไม่ยอมให้แกเก็บเงินเหรอ
ก็ใช่ไงจะให้ฉันคิดยังไงล่ะ
มันก็น่าจะจริงแหละ คนรักกันก็ต้องไว้ใจกันสิ
ใช่ไหม แกก็คิดเหมือนฉันสินะ
งั้นก็แปลว่า แกก็ไม่ได้รักปอนเหมือนกันใช่ไหม ถึงไม่เชื่อใจเขาอะ
มันก็ไม่ใช่แบบนั้น
เท่าที่เห็นนะปอนเขาแคร์แกมาก แล้วก็พยายามง้อแกอยู่ กลับไปก็คุยกันดีๆล่ะ
เนี่ย นุกเขาก็งอนฉันตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะ
แล้วแกจะเอายังไงอ่ะ เป็นแฟนกันแต่ไม่ไว้ใจกัน ต่อไปจะอยู่ลำบากนะ
ฉันรู้ แต่ทำไมนุกไม่ไว้ใจให้ฉันเก็บเงินน่ะ ฉันไม่เคยทำเรื่องไม่ดีเลยนะ
ถ้ามัวแต่เอาชนะกันอ่ะ มันจะมีอะไรดีขึ้นมาวะ
นุก ปอนไม่สบายใจเลยนะที่เราทะเลาะกันเรื่องเงินแบบเนี้ย
นุกก็เหมือนกันน่ะ
งั้นต่อไปอ่ะ ปอนจะให้นุกเก็บเงินของพวกเรานะ
ไม่ต้องก็ได้ปอน นุกคิดมากไปเองอ่ะ ปอนเป็นคนเก็บก็ได้นะ
ปอนให้นุกเก็บแหละ ปอนรักนุกนะ
แหม เดี๋ยวนี้อารมณ์ดีทุกวันเลยนะ แฟนให้เก็บเงินน่ะ
ก็ต้องอารมณ์ดีสิ เพราะว่าแฟนรัก
เออ ตอนฉันไปห้างอ่ะ ฉันเห็นกระเป๋าแบรนด์นึง อุ้ยลดตั้ง 50% ฉันอยากได้อ่ะ
อุ้ยรถเยอะมากเลยอ่ะ
เราแวะไปดูกันไหมล่ะ ไหนๆก็ออกมาแล้ว
อ้าวปอน กลับมาแล้วเหรอ
อืม ทำไมต้องทำท่าตกใจขนาดนั้นด้วยอ่ะ
ก็นุกกำลังเก็บผ้าเพลินๆอ่ะ ปอนเข้ามาแบบนี้นุกก็ตกใจสิ
นุกเดี๋ยวปอนจะไปกินข้าวกับเพื่อนร่วมรุ่นนะไออาร์มก็ไปด้วยนุกไปด้วยไหม
ไม่ดีกว่า งั้นเดี๋ยวหนูไปเดินเล่นกับฟ้าที่ห้างแล้วกัน
วันก่อนก็เพิ่งไปกันมานะไม่เบื่อบ้างเหรอ งั้นก็ตามใจนะ นุก เสื้อเชิ้ตสีแดงปอนอ่ะอยู่ตรงไหนอ่ะปอนหาไม่เจอ
ปอนจะเอาอะไรทำไมไม่บอกนุกล่ะ เดี๋ยวนุกหาให้เอง
นุก นุก ทำไมกระเป๋าพวกนี้ปอนไม่เคยเห็นเลยอ่ะ อะไรเนี่ยทำไมเงินที่เก็บด้วยกันมันเหลือแค่นี้
เออปอน คือ
อย่าบอกนะว่านุกเอาเงินไปซื้อของพวกนั้นอะ
ปอนนุกขอโทษอ่ะนุกอดใจไม่ไหวพอเห็นของมันลดราคานุกก็เลยซื้อมันอ่ะ
ปอนอุตส่าห์ไว้ใจแต่นุกเอาเงินไปใช้ฟุ่มเฟือยแบบเนี้ยแล้วเมื่อไหร่จะได้แต่งงานกัน
นุกผิดไปแล้วอ่ะนุกผิดไปแล้วจริงๆต่อไปนุกจะไม่ทำแบบนี้อีกนะ ปอนต่อไปปอนเก็บเงินก็ได้ ปอน
วันนี้อารมณ์ดีจังเลยนะ
ก็ฉันดีใจนี่หว่าอีกไม่นานอ่ะฉันก็จะได้มีเงินแต่งงานกับนุกแล้ว
อืมก็ดีนี่แต่อย่าไปทำแบบแฟนแกนะ
ไม่ทำหรอกเว้ยฉันสัญญากับตัวเองแล้วว่าถ้าเงินอยู่ในมือฉันอ่ะฉันไม่ทำแบบนุกเด็ดขาด
ดีแล้วจะอยู่ด้วยกันอ่ะต้องคิดให้เป็นว่าอะไรควรไม่ควรถึงจะได้อยู่กันได้ อนาคตจะได้ไม่ลำบาก
โห รถสวยว่ะ ถ้าฉันมีเงินนะแต่งได้แจ๋วกว่านี้อีก เฮ้ย ไม่ได้เว้ย ฉันจะไม่เอาเงินเก็บมาใช้แน่นอน
ได้แล้วค่ะ
ว่าแต่พี่คนไปไหนเหรอคะ ไม่เห็นมาช่วยเลย
เอารถไปซ่อมมาค่ะ พอดีรถเสีย
พวกพี่นี่ก็น่ารักกันจังเลยนะคะ ช่วยกันทำมาหากิน
ฉันว่ารีบกินเถอะบางนา สงสัยท่าทางจะมีเรื่องแล้ว
ไงนุกรถสวยไหมปอนไปทำสีมาใหม่เลยนะเนี่ย
ไหนว่ารถพัง นี่ปอนเอารถไปแต่งมาเหรอ
ก็ ปอนเบื่อรถสีเก่าแล้วว่า
ปอน
จ๋า
เปิดแอปสิ เหลือเงินเท่าไหร่ เร็วๆ ปอน
นุก แกก็เคยเอาเงินเก็บไปใช้นะ อย่าโกรธปอนนักเลย
แต่ปอนใช้เงินเก็บไปเกือบหมดเลยนะ ใช้มากกว่าฉันอีก
จะใช้มากหรือใช้น้อย มันก็ไม่สำคัญเท่ากับแกใช้เงินกองกลาง โดยไม่คิดถึงอีกฝ่าย ผิดทั้งคู่นั่นแหละ ฉันว่าพวกแกคงไม่อยากแต่งงานกันแล้วหรอมั้ง เลยเอาเงินที่เก็บมาใช้กันแบบเนี้ย
ไม่ใช่แบบนั้นนะ ฉันอยากแต่งงานกับปอนจริงๆ
งั้นก็ลองทบทวนตัวเองดีๆ ไม่ใช่ต่างคนต่างคิดถึงแต่ตัวเอง แบบเนี้ยชีวิตคู่มันจะไปรอดได้ยังไง
นี่แกยังอยากจัดงานแต่งอยู่ไหมอ่ะ
อยากสิวะ ฉันแค่เผลอตัวไปหน่อยเอง แต่ยังไงฉันก็อยากแต่งงานกับนุกนะเว้ย
คู่แกนี่ก็แปลกเนาะ บอกรักกันแต่ห้ามใจแม่ใช้เงินไม่ได้
เออ ฉันผิดเองแหละ ไปว่านุกไว้อะแต่หักห้ามใจตัวเองไม่ได้
ถ้าไม่รักกันก็เลิกกันไปเถอะมันเสียเวลา
ปอน
หืม
ปอนยังอยากใช้ชีวิตกับนุกอยู่ไหมอะ
อยากสิ ปอนขอโทษนะ ปอนผิดจริงๆอะ
ปอนจะขอโทษนุกทำไมล่ะ นุกก็เคยทำแบบปอนนะ ฟ้าบอกว่าพวกเราคงไม่อยากอยู่ด้วยกันหรอก ถึงได้ทำแบบเนี้ย
ไออาร์มก็พูดเหมือนกัน แต่มันไม่จริงเลยนะ ปอนยังรักนุกเหมือนเดิม
เอาแบบนี้ไหม ถ้าเกิดเราฝากเงินไว้ที่คนใดคนหนึ่งไม่ได้ เราก็เอาไปฝากไว้ที่ธนาคาร เปิดบัญชีร่วมกัน จะได้ถอนไม่ได้ไง
เออ จริงด้วย ถ้าเราไม่จำเป็นจริงๆอ่ะ ก็ไม่ต้องเอาเงินส่วนนั้นมาใช้เนาะ ปอนจะไม่เอาความอยากได้ของตัวเองอ่ะมาทำผิดคำสัญญากับนุกอีกแล้ว
นุกก็เหมือนกันนะ มาแล้วจ้า ส้มตำถาดหลุมของสองสาวสุดแซ่บ
เวลาพวกพี่ไม่ทะเลาะกันเนี่ย บรรยากาศในร้านดีๆนะคะ
พวกพี่ไม่ทะเลาะกันหรอกครับ พี่ไม่อยากให้แฟนพี่ไม่สบายใจ
อืมพูดซะพวกฉันอ่ะเขินตามเลยนะเนี่ย มาเดือแกลองชิมดูซิว่าความหวานของพ่อค้าตกลงไปอยู่ในถาดหรือเปล่า
กินให้อร่อยนะคะ
ยินดีด้วยนะคะพี่นุ๊กพี่ปอน
ต่อไปนี้ร้านส้มตำของพี่จะเปลี่ยนเป็นร้านขายของหวานไหมเนี่ย
ปกติไก่ร้านนี้ก็หวานอยู่แล้วไม่ใช่เหรอคะ สวีทกันแบบเนี้ยไม่เกรงใจลูกค้าเลยนะ
ยินดีกับพวกแกด้วยนะ
ฉันลุ้นแทบแย่ ในที่สุดก็สมหวังกันสักที
งานแต่งครั้งเนี้ยก็เป็นเครื่องพิสูจน์แล้วเนาะว่าพวกแกรักกันจริง
บทพิสูจน์ความรักของพวกฉันน่ะ ไม่ใช่เรื่องเงินหรอก แต่มันอยู่ที่เรื่องความเชื่อใจ ต้องขอบคุณนุกนะ ที่อยู่เคียงข้างกันมาตลอด
นกต่างหากที่ต้องขอบคุณปอน ถึงเราจะทะเลาะกันบ้าง แต่เราก็ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา จนทำให้เรามีวันนี้ได้
งั้นก็ต้องขอบคุณพวกเราสองคนเนาะที่พยายามมาด้วยกัน